ปี สองพันสิบสี่ หมอนี่เกือบจะต้องนั่งวีลแชร์ไปตลอดชีวิตหลังจากโดนปะทะหนักเข้ากลางหลังในเกมที่ลงรับใช้ทีมชาติ สองพันยี่สิบสอง ข้อเท้าของหมอนี่บวมเป็นลูกมะนาวหลังจากโดนเสียบหนักถึงขั้นต้องผ่าตัดและพักยาวครับสารพัดอาการบาดเจ็บที่แข้งรายนี้ต้องเจอเมื่อสวมยูนิฟอร์มทีมชาตินั่นก็เพราะว่าในยุคสมัยของเขาทัพแซมบ้าไม่มีใครอันตรายเท่าเขาอีกแล้วครับและสิ่งหนึ่งที่ยืนยันเรื่องนี้ได้ดีนั่นคือสถิติดาวซันโวสูงสุดที่เนย์มาร์จูเนียร์เพิ่งซัดบันทึกสถิติไปเมื่อเกมที่ผ่านมาครับเนย์มาร์ขึ้นแท่นดาวซันโวสูงสุดตลอดกาลในทีมชาติบราซิลได้สำเร็จหลังจากที่เจ้าตัวกดเพิ่มอีกสองประตูในเกมที่เอาชนะโบลิเวียห้าประตูต่อหนึ่งในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกไม่กี่วันที่ผ่านมาครับนั่นส่งผลให้เนย์มาร์ขึ้นไปครองตำแหน่งดาวซันโวสูงสุดตลอดกาลณเวลานี้ด้วยจำนวนเจ็ดสิบเก้าประตูแซงหน้าตำนานผู้ล่วงลับอย่างเปเล่ที่บันทึกสถิติไว้ที่เจ็ดสิบเจ็ดประตูและโรนัลโดนาซาริโอที่กดไว้หกสิบสองประตูครับเนย์มาร์ให้สัมภาษณ์หลังขึ้นครองสถิติดังกล่าวว่าผมไม่เคยจินตนาการว่าจะทำสถิตินี้ได้ผมอยากบอกว่าผมไม่ใช่นักเตะที่ดีกว่าเปเล่ผมอยากสร้างเรื่องราวของตัวเองอยู่เสมอจารึกชื่อของตัวเองลงในประวัติศาสตร์ฟุตบอลของบราซิลและทีมชาติและวันนี้ผมก็ทำสำเร็จแล้วครับที่ผ่านมาครับเนย์มาร์ในระดับทีมชาติเต็มไปด้วยความผิดหวังและความเจ็บปวดในยุคสมัยของเขาครับแต่ถึงอย่างนั้นเจ้าตัวก็เดินหน้ารับใช้ทีมชาติและกดประตูอย่างเป็นกอบเป็นกำจนขึ้นไปครองสถิติดังกล่าวอย่างที่เราได้เล่าไปครับเนย์มาร์อาจจะไม่ใช่แข้งแซมบ้าที่เก่งที่สุดอย่างที่เขาได้ให้สัมภาษณ์ครับแต่ณเวลานี้เขาคือแข้งแซมบ้าที่ยิงประตูให้กับทัพเซเลเซามากที่สุดครับชื่อของเนย์มาร์จูเนียร์และสถิตินี้ยังคงเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆและอาจจะอยู่ในบันทึกของทีมชาติบราซิลไปอีกหลายทศวรรษครับเอาละครับและก่อนจากกันไปขอฝากทุกคนช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ tadgame ได้ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ